เนี่ยพันตำรวจเอกชัยรัตน์กิจชัยปฏิวัตินะครับผู้กำกับการสภ.พานทองครับพร้อมด้วยนายปรัชระวีวิจบในอำเภอและฝ่ายความมั่นคงเข้าไปตรวจสอบที่อาคารของโรงงานแห่งหนึ่งนะครับนี่ดูภาพมุมสูง
อืม
ถล่มลงมาเป็นแผงเลยครับแล้วรถจอดอยู่ริมอาคารนึกออกไหม เนี่ยฮะ บริษัทแห่งนี้ครับอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้จังหวัดชลบุรีเป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หลังรับแจ้งเหตุฝาผนังอาคารพังถล่มลงมาทับรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างอาคารเสียหายรวมเจ็ดคัน อาคารนี้ก่อสร้างมาแล้วสองปีนะครับเบื้องต้นมีพนักงานบริษัทเป็นผู้หญิงได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายที่หัวไหล่ ทางบริษัทก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ก่อนที่เจ้าที่จะลงไปตรวจสอบนะฮะ ขณะเดียวกันบริเวณจุดเกิดเหตุครับก็มีรปภ.ยืนกั้นไม่ให้เจ้าที่กู้ภัยและก็นักข่าวเข้าไปด้านในก่อน นะเพราะไม่รู้ว่าเรื่องของความแข็งแรงตัวอาคารเป็นอย่างไร การตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นฝาผนังที่ต่อเติมยื่นออกมาจากตัวอาคารชั้นสอง แต่ว่าถามว่าทำไมมันพังถล่มลงมาตอนนี้ตรวจสอบกันอยู่นะครับ นายเอซึ่งเป็นพนักงานในบริษัทจุดเกิดเหตุครับบอกว่าตึกชั้นสองในที่เป็นผนังมันถล่มลงมามีคนเจ็บหนึ่งราย ผมได้ยินเสียงดังตุ้ม ก็เลยพากันออกมาทั้งหมดตอนแรกคิดว่าเสียงฟ้าผ่า แล้วตรงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารฝ่ายบุคคลเป็นตึกที่ก่อสร้างเสร็จนานแล้วโชคดีที่ไม่มีพนักงานอยู่บริเวณนั้น ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกชัยรัตน์กิจบอกว่าตอนนี้ทางวิศวกรบริษัทเข้าตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นทราบว่าบริษัททำประกันภัยไว้คงจะไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของการเคลม แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีการประเมินค่าเสียหายของทั้งอาคารและก็รถยนต์ที่เสียหายก่อนดำเนินการชดใช้ตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ
ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้นายกฤษศิลปะชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนนะครับ
อืม
โพสต์ภาพนี้แล้วก็ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ค่ะ
บอกว่าตึกถล่มจากสตง.สู่โรงงานในนิคม พบใช้เหล็กสกายเจ้าดัง
อืม
ผมลงพื้นที่ณนิคมอุตสาหกรรมอมตะชลบุรีตรวจสอบเหตุโรงงานถล่ม
ค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นผนังส่วนต่อเติมขึ้นมาจากโครงสร้าง เบื้องต้นได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ว่าการก่อสร้างน่าจะทำผิดแบบที่ขออนุญาตไว้
โอ้โฮ ดู
เอานี่เรื่องใหญ่นะ
อันตรายมากเลยอะ
เออก่อสร้างผิดแบบต่อเติมผิดแบบ
เออ
อาคารแห่งนี้ก่อสร้างและเปิดให้เช่าโดยอมตะมาประมาณสามปี ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางกนอ.มีคำสั่งตามมาตรา สามสิบเจ็ด พรบโรงงานระงับการดำเนินการทุกกิจกรรม ห้ามบุคคลภายนอกเข้าพื้นที่นะครับ ตอนนี้เริ่มเกิดปัญหาการก่อสร้างที่ใช้วัสดุที่ก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานทยอยเกิดความเสียหายเหมือนมันฟ้องขึ้นมา
ค่ะ
ทางรัฐบาลต้องเร่งหามาตรการตรวจสอบให้ละเอียด
อืม
โชคดีที่เคสนี้ไม่มีผู้บาดเจ็บรุนแรงหรือว่าเสียชีวิตนะครับแต่ว่ามีเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายที่บริเวณหัวไหล่ที่เรียนคุณผู้ชมไปนะฮะ
ค่ะ อ้อ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วแต่ว่ารถยนต์เนี่ย
ค่ะ
อันนี้เรียกเสียหายสิ้นเชิงได้ไหม
<chuckles> สิ้นเชิงค่ะ ใช้ต่อไม่ได้แล้วอะ
มันไม่น่าใช้ต่อได้แล้วน่าจะต้องคืนซากอย่างเดียวอย่างเงี้ยเจ็ดคันเพราะว่าไอ้สิ่งที่ถล่มลงมามันคือผนังคอนกรีตนะครับ
เออ เออ เห็นอะไรที่มันถล่ม ๆ มาแบบนี้นะคะ ใจคอไม่ดีจริง ๆ เนาะ
จริงครับ